คลิปนี้เพิ่งจะมาพูดถึงสาเหตุของอาการตาแพ้แสงหรือตากลัวแสงต่อจากคลิปที่แล้ว ตากลัวแสงนั้นอาจเกิดขึ้นได้จากสาเหตุหลายประการดังต่อไปนี้ กลุ่มผู้ป่วยที่เคยได้รับการแก้ไขสายตาผิดปกติโดยวิธีผ่าตัดอาจมีความเป็นไปได้ที่จะมีปัญหาอาการมองเห็นในสภาวะแสงจ้า อาการตากลัวแสงอาจเป็นผลข้างเคียงของยาบางประเภท อาทิยาแก้แพ้ หรือยาต้านฮิสตามีนบางตัว ยารักษาสิว และยาลดความดันโลหิต ซึ่งหากเป็นเพราะสาเหตุนี้ควรปรึกษาแพทย์เพื่อขอเปลี่ยนยา โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ และโรคอื่นๆที่มีผลต่อการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง สามารถทำให้เกิดอาการไวต่อแสง เช่นเดียวกับโรคพิษสุนัขบ้า พิษจากสารประหลอด โรคตาอักเสบ และภาวะผิวเผือกนั่นเอง คลิปต่อไปเพิ่งจะพูดถึงทางเลือกในการรักษาอาการตากลัวแสง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ